สวัสดีค่ะ อาจารย์พวงทอง สุขสมโภชน์ อาจารย์เป็นอาจารย์ผู้สอนประจำโรงเรียนโลกโหราศาสตร์ เชิญมาติดตามรับฟังคำทำนายนะคะของเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนของชาว สิบสอง ราศีกันได้เลยค่ะ
ชาวราศีพิจิกประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ ต้องเตือนในเรื่องของคนที่ชาวราศีนี้ถ้าคุณกำลังตั้งครรภ์นะคะ พยายามอย่าเดินทางไปไหนนะคะ มีโอกาสในเรื่องของแท้งได้นะคะ ต้องเตือนนิดนึงชาวราศีนี้แล้วก็จะเตือนจนกว่าคุณถึงกำหนดคลอดเลยนะคะ เพราะว่าชาวราศีนี้ในเรื่องของการที่จะสูญเสียในเรื่องของบุตรบริวารนะคะ มีโอกาสมีสูงนะคะ แต่ก็ถือว่าคุณก็ยังมีในเรื่องของคนรักนะคะ คอยมาเอาเอาอกเอาใจดูแลคุณดีนะคะ ถือว่าเขาบอกว่าถ้าทางที่ดีนะคะ จะให้ในเรื่องของจะทำอะไรจะให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ขอให้แนะนำนะคะ ให้คุณนำดอกไม้นะคะ ดอกไม้จะเป็นดอกอะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นชื่อมงคลไปไหว้ขอพรเจ้าแม่ทับทิมค่ะชาวราศีพิจิกประจำเดือนสิงหาคมนะคะ ในช่วงของเดือนนี้นะคะ ในการที่จะทำอะไรในเรื่องของการค้าการขายการทำธุรกิจยังถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ ก็ถือว่าตัวคุณเองยังขยันยังไม่เคยที่คิดจะหยุดอยู่นิ่งนะคะ ยังกระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็ถือว่าถ้าเขาบอกว่าเดือนนี้นะคะ อยากจะทำอะไรให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาขอให้คุณไปไหว้พระประจำวันศุกร์นะคะ ถึงคุณจะไม่ได้เกิดวันศุกร์นะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนกันยายนนะคะ เดือนนี้ถือว่าในเรื่องของการเงินความรักการงานนะคะ ตัวคุณเองบอกได้เลยว่า แต่ต้องเตือนเดือนนี้หน่อยนะคะ ในเรื่องของถ้าจะมี คนที่สนิทไว้เนื้อเชื่อใจขนาดไหนนะคะ มาให้คุณเซ็นค้ำประกันเซ็นสัญญานะคะ ขอให้ให้คุณหยุดเอาไว้ตรงนี้นะคะ เพราะโอกาสที่คุณจะไปต้องไป ใช้หนี้แทนของคนอื่นได้ค่ะนะคะ จะแนะนำให้คุณไปไหว้องค์มหาเทพนะคะ ที่วัดไหนก็ได้นะคะ ที่มีนะคะ ยิ่งมีครบทุกพระองค์ยิ่งดีค่ะ
สำหรับท่านใดที่สนใจวิชาโหราศาสตร์ ติดต่อได้ที่โรงเรียนโลกโหราศาสตร์ ร้าน Horoworld ห้างเอสพนาดรัชดา หรือติดต่อตามข่าวสารอื่นๆได้ที่เว็บไซต์ Horoworld ดอท คอม ค่ะ